โอเค วันนี้แม่นกมีของมาให้ด้วยนะฮะ FC
ใช่ค่ะก็เมื่อวานก็มอบไปแล้วคราวนี้ก็เข้าสู่โหมดการดำเนินกิจการแล้วนะคะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็ สวัสดีคุณติ๋มนะคะ จากสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
นะคะ ก็ได้พูดคุยกันคุณติ๋มก็อยากเห็นรายละเอียดต่างๆ เพราะว่า
อืม
ได้ผ่านลูกเหน่งมาว่าอยากได้บ้านนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เลย รูปแบบบ้านเรานะคะ มีเรียบร้อยแล้วค่ะลูกเหน่งนะคะก็ประมาณนี้
อืม อันนี้ก็คือมีกี่ห้องนอนครับแม่นก
ค่ะ 3 ห้องนอน
สามห้องนอนสองห้องน้ำ
2 ห้องน้ำนะคะ ห้องโถง
หนึ่งห้องครัว
ห้องครัว
หนึ่งห้องรับแขก
ค่ะ
ที่จอดรถ
2 คัน
สองมีระเบียงด้วย
ค่ะมีระเบียงแล้วก็ยังมีสนามหญ้า
สนามหญ้าพร้อม
หน้าบ้านพร้อมนะคะ
อืม
อันนี้ก็รูปทรงหลังคาก็จะประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้นะ FC เดี๋ยวผมแทรกรูปไปให้
นี่นะคะ ใช่ค่ะ
นี่ฮะ
ประมาณนี้
โอ้ ก็เป็นรูป อันนี้คือไซส์ของ 2 ล้าน
ของ อันนี้2.4 ล้านค่ะ 2.4 ล้าน
สี่ 2 ล้านสี่นะครับ
ก็สามารถที่จะปรับลดวงเงินอย่างที่แม่น้องน้อยบอกได้ก็คือ2
ครับ
ห้องนอน2 ห้องน้ำก็จะอยู่ที่1.99 ล้าน
อืม
แต่อันนี้จะเป็นไซส์3 ห้องนอน
ครับ
ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ
อืม
ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งก็บอกว่าขอประมาณ2.2 ล้านได้ไหมเราก็บอกได้
ครับ ครับ
เราก็สามารถที่จะปรับตามวงเงินลูกค้าได้
ครับ
นะคะอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของลูกเหน่งแล้วต้องส่งข้อมูลไปให้คุณติ๋มที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ครับ ครับผม
ก็มีอยู่ 3-4 ท่านที่คุยกันเข้ามา
ครับติดต่อมาใช่
ค่ะ ก็กำลังออกแบบอยู่
ครับ
อันนี้ออกแบบเร่งด่วนเมื่อคืนนี้
โอ้ อย่างด่วนเลย
ค่ะ คงจะต้องให้ลูกเหน่งส่งไปนะคะ
ฮะ
ก็จะมีเป็นแบบโครงสร้างต่างๆเลยระบบวัสดุอุปกรณ์ใช้อะไรบ้างทั้งเล่มเลยค่ะ
ครับ
ก็
สองที่จอดรถสองคัน
ต้องดำเนินกิจการแล้วนะคะ
<laughs>
แล้วก็ FC ก็เป็นห่วงนะคะอย่างที่เล่าว่า
ครับ
จะมาอยู่ยังไงสายย้ายกลับไปอยู่กับปู่สามย่าหน่อยแล้วทำไมจะทิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากให้ FC เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้ในการทำงานน่ะ
อืม
ระบบการทำงานน่ะ ระบบ social network อ่ะคล่องไปได้ทั่วโลก เพราะฉะนั้น ลูกเหน่งอยู่ที่อำนาจเจริญ ลูกเหน่งไม่ต้องมาพิษณุโลกสามารถที่จะโอนซื้อขายที่ดินกันได้ทั่วประเทศณตอนนี้นะคะเพราะว่า
ครับ ครับ ใช่ ใช่
คุณปู่เนี่ยได้โอนขายที่ดินที่ขอนแก่นก็มาเซ็นที่พิษณุโลก
อ๋อ
ไปได้ทั่วประเทศค่ะ
เราไม่ต้องไปอยู่ที่
ไม่ต้องไป
อื
เลยนะคะ
ม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะอย่างลุงเหน่งอยู่ที่นู่น แล้วก็
ครับ
ไอ้นกอยู่ที่นี่ แล้วก็จะโอนให้ลุงเหน่งหรือจะโอนให้คนอื่นเงี้ย
ครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็จะวิดีโอคอล
โอ
แล้วก็มีลายเซ็นส่งกันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
้ อันนี้ผมเพิ่งทราบนะเนี่ย
โอ้ยทำมาหลายปีแล้วค่ะเราทำเพราะเราทำที่ดินนะคะที่หนองบัวลำพูนะคะมีบ้านด้วยบ้านขายแล้วก็ที่ดินจัดสรรไปล็อกก็ยังเหลืออีกนะคะ 30-40แปลง
เหรอครับ ครับ อืม ครับ
นะคะที่หนองบัวลำพูแล้วก็ที่ขอนแก่นเนี่ยเราก็ทำกันแบบนั้น
ครับ
นะคะโดยที่เราไม่ต้องเดินทาง
เดี๋ยวนี้ระบบพัฒนาขึ้นเยอะมากเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
<laughs> ไปได้ทั่วประเทศ
ก็จะทำงานกันแบบเชื่อมต่อนะคะระ
ครับ
บบ social network มันจะสะดวกทุกอย่างนะคะก็ประคับประคองกันไปอยากให้ ลูกๆได้มีอาชีพนะคะเพราะว่า ในการที่ทำอาชีพยูทูบเบอร์เนี่ย
อืม
เราไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งนะคะเขาก็เปลี่ยนไปตามยุค
ใช่ ครับ ครับตามกระแส
กระแส เดี๋ยวนี้ก็จะไปกระแสเราก็ทุกอย่างก็จะ drop ลงมานะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีอาชีพเสริมรองรับเหมือนที่แม่นกน้อยทำขนมขาย
ใช่ครับ <laughs>
ต้องมีอาชีพรองรับอาชีพเสริมไว้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นไปได้แล้วก็อย่างเนี่ยอย่างที่เราไปคุยกันที่โคกหนองนาที่นากระจับอ่ะ ก็คือก็จะต้องให้ลุงเหน่งไปดำเนินการอันตรงนั้นเป็นจุดแรกก็คือเราได้พูดคุยกันว่าเราจะทำที่แปลงละ150ตารางวา
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นบ้านเหมือนบ้านนกดาว
อืม
ที่เป็นไม้ประดู่ไม้แดงสวยงามนะคะ2ห้องนอนแล้วก็ห้องโถงระเบียงแล้วก็ใต้ถุนสูงแล้วก็จะทำในราคาแค่1,999,000
อื
นะคะอันนี้ลุงเหน่งต้องไปทำงานแล้ว
ม แล้วไม่ไกลจากตรงนี้ด้วยนะ
<laughs> ไม่ไกล
จากในเมืองที่ผมขับไปไม่เกิน10 นาที
ค่ะ
ไม่ไกล
ไม่ไกลไกลนิดเดียวแล้วก็
ไกลนิดเดียว
ออกมาปากทางก็จะเป็นเซเว่น
เซเว่นมีทุกอย่าง
เซเว่นโลตัสบิ๊กซี
ไม่นกก็มีไฟมีน้ำพร้อมแล้ว
มีทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะก็ดำเนินการได้เลย
เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศดีมาก
ใช่
เมื่อวานมีคนมี FC ติดต่อมาประมาณสองสามเจ้านะ
ค่ะ
อยากจะผ่อนที่
ค่ะ
รู้สนใจแปลงนั้นแหละเพราะว่าไซส์พอดี 150
ค่ะ ค่ะกำลัง ค่ะ
ปกติแล้วบ้านจัดสรรเนี่ยมันแปลงละ50
50
แต่เนี่ยได้ตั้ง150นะ FC
ได้งานครึ่ง
ได้งานครึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
อยู่เป็นครอบครัวได้เลย
แล้วก็จะ ค่ะจะเปิดจะทำเป็นบ้านนกดาวถ้าหากว่าอยากดูบ้านนกดาวเป็นยังไงเข้าไปในเคบ้านนกดาว เคบ้านนกดาวกำแพงเพชรเนี่ยจะทำบ้านสวยมากเราก็จะใช้เป็นบ้านไม้ที่ถุนสูงพอด้านล่างเราก็จะทำเป็นห้องครัวแล้วก็กิจกรรม
อืม อืม ครับ
ค่ะด้านล่างแล้วก็จอดรถได้ด้วยด้านบนก็จะเป็น2ห้องนอน
ครับ
นะคะ2ห้องนอนมีห้องน้ำข้างล่างข้างบนนะคะเราก็จะแบบมีปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ให้ด้วยในเนื้อที่ 150 ตารางวา
ครับ อื ม
เหมือนบ้านในสวนนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วก็คือโครงการบ้านโคกหนองนาที่แม่นกน้อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตรงนั้น
ถ้าในเมืองเนี่ยจะ50เพราะว่ามีจะมีแต่บ้านแล้วก็
52 ล้านกว่า
เรา2 ล้านกว่าระเบียงแต่ว่าทีนี้เนี่ยตรงนั้นน่ะคือเป็นบ้านโคกหนองนา
ค่ะ ค่ะ
มีบ้านมีสวนคือแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงได้เลยเนาะแม่นก
ใช่ค่ะ ก็ถามว่าลูกค้าบอกอยู่ไกลไหมน้ำท่วมไหม คือแม่น้อยจะเวลาทำงานเนี่ยจะดูในแง่ภูมิศาสตร์
อืม
ในแง่พื้นที่เป็นคนที่ก่อนจะซื้อที่ดินแปลงหนึ่งอะตอนเช้าจะไปดู
โอ้
ตะวันขึ้นตรงไหนตอนบ่ายจะไปดูว่าแดดร้อนมาทางไหนเย็นตะวันตกตรงไหนแล้วกลางคืนสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง
ครับ อ๋อ
จะดูก่อนแล้วก็ดูระบบน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยตำบลที่พื้นที่สูงน้ำปลอดภัยน้ำก็คือตำบลปักโทกหัวรอ
ครับ
ก็เราก็อยู่พื้นที่ติดเทศบาลเมืองนี่แหละค่ะอยู่ในเมืองแล้วก็ตำบลของเราก็มีหน่วยงาน40กว่าหน่วยงานก็ห่างถ้าเราเดินทางจากบ้านเราไปวัดใหญ่ก็ประมาณ10นาที
ครับครับ ครับ 10 นาที
10นาทีก็ถึงอะไรเงี้ยก็เหมือนลุงเหน่งออกจากนาเรามาบ้านแม่ <laughs> ไม่ถึง 5นาทีออก
ไม่ ถึง5 นาที
ถึง
เพราะว่าเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงมาก็ถึงละสองแยกเอง
ค่ะ ก็เหมือนบ้านเราอยู่ในเมืองอะค่ะเพราะว่าประชากรหมู่บ้านจัดสรรในพื้นที่ของเราเนี่ยก็หลายหมื่นคนนะหมู่บ้านจัดสรรประมาณ50กว่าหมู่บ้าน
ครับ เยอะมาก แล้วดูส่วนมากก็เป็นพวกข้าราชการก็เยอะนะครับเพราะว่าหน่วยงานเยอะ
ข้าราชการทั้งนั้น ในหมู่บ้านข้าราชการเกือบทั้งนั้น
ครับ อืม
ก็มีท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าจังหวัดอยู่กับเรา <laughs> ท่านอธิบดีอัยการอยู่กับเราอะไรเงี้ยเพราะว่า
ครับ เพื่อนบ้านดี
มันอยู่ในเมือง
อืม
ลูกค้าถามว่าอยู่ไกลโรงพยาบาลไหมไม่ไกลเลยค่ะ
ครับ
ไกลนิดเดียวไม่กี่นาทีแล้วก็เดี๋ยวนี้ กลิ้งไปรถโรงพยาบาลมารับถึง
ครับ
นะคะปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะสถานพยาบาลของศูนย์สุขภาพชุมชนทุกตำบลเนี่ยจะมีแพทย์ประจำ
อืม
ใกล้นิดเดียว รักษาฟรีแล้วก็ส่งทันนะคะส่งแบบมีรถบริการส่งดีมากบางท่านบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดอยากมาอยู่พิษณุโลกก็ยินดีนะคะ
อืม ครับระบบขนส่งก็เครื่องบิน
โอ้ยสบายมีทุกอย่าง
บขสรถไฟมีครบ
ค่ะมีรถไฟด้วยนะคะก็เครื่องบินและรถไฟเนี่ยคือ24ชั่วโมงค่ะ
อืม
มีทั้งรถธรรมดารถด่วนรถด่วนพิเศษรถเร็วนะคะก็มีวิ่งทั้งวัน
สุดยอดมาก เป็นเมืองศูนย์กลาง
ใช่
ใช่
ชอบมากเลย
ก็ยัง
FC
ชักชวนกันนั่งรถไฟป้อนข้าว <laughs> มังกรมิเกลไปลงใกล้ๆปูบอกเดี๋ยวพาไป <laughs> ไว้คราวหน้านะคะคุณปู่
คือใครที่สนใจแบบว่าอยู่ต่างประเทศแล้วมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยพิษณุโลกน่าสนใจมากเพราะว่ามีครบทุกอย่างโดยเฉพาะ บ้านแม่นกน้อยอืม
ให้ทุกอย่างอย่าง
แม่นกน้อยคิดให้แล้ว
อะไร
คือเราเป็นโครงการแม่นกด้วยต้องบอกว่าคนแถวเนี้ยค่อนข้างจะเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจ่
ใช
มีเขาเรียกว่าเครดิตสูงมาก
เมื่อวานฝรั่งคุยกับฝรั่งเขาบอกว่า พี่บอกเขาว่าแม่นกเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าทำงานด้านนี้มาครึ่งชีวิตแล้วก็เป็น professional เขาบอกว่าเขาสัมผัสได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเห็น
อืม
แล้วก็ถามอะไรก็รู้หมดเลย
อืม
เขาเลยว่าสัมผัสได้ว่าแม่นกเนี่ยชอบงานนี้มากๆเมื่อวานฝรั่งเขาบอก
เพื่อนบ้านลูกเหน่งเมื่อวานที่โอนที่
อืม ครับ
ให้สร้างบ้านให้3หลัง
อื
ค่ะเมื่อวานเนี้ย
ม สามหลังเลยเหรอครับ
3 หลังในพื้นที่แปลงที่โอนเมื่อวานเนี้ย
โอ้
ให้สร้าง3หลัง
เขามั่นใจขนาดนั้น <laughs> สามหลังเลย
ตัวเขาเองหลังหนึ่งแล้วก็คุณแม่ยายที่เป็นอาจารย์หลังหนึ่งแล้วก็ญาติเขาหลังหนึ่ง
อ๋อ ครับ ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขากลับไปเคลียร์รายละเอียดงานให้เรียบร้อยที่เยอรมันแล้วก็กลับมาก็
อืม
วางผังเพราะเขาเห็นผังเราอะไรเราเพราะว่าวันที่มานั่งคุยกันอ่ะเราก็ขีดอย่างนี้อย่างนี้โอเค
อื
เขา <laughs> บอกโอเคเลยรู้
ม
สตาร์ทได้เลยอะไรเงี้ยเขาชอบ
ครับ โอ้ละเอียดทุกอย่างเลย
แล้วก็อธิบายให้เขาฟังแล้วก็พาไปดูตอนที่เราเจาะเข็
ครับ
มด้วยอะไรด้วยเจาะแบบขนาดห้องน้ำก็ยังเจาะระเบียงหน้าก็ยังเจาะเข็มหมดเลยเขาไปดูพอดีเลย
อืม ครับ
พาเขาไปดูการเจาะน้ำทำขนาดนี้เลยเหรอ
ปกติต้องเจาะกี่เมตรทำไมถึง
จริงๆแล้วสมัยโบราณเขาปลูกบ้านเขาไม่เจาะกันเลยแต่ว่าพื้นที่เนี่ยอย่างที่บ้านแม่น้อยใกล้ๆเนี่ย ตอกใช้เข็มตอก ใช้เข็มปูนเสาปูนเข็มตอกลงไป3 เมตรไม่ลง
อืม
นะคะอันนั้นเราเจาะ4 เมตรเคยเจาะลงไป6
ครับ
เมตรไม่ลง
อืม
เพราะว่าพื้นที่มันแน่น
ครับ
แล้วเราก็ถมดินไว้นานหลายสิบปีแล้วด้วย
ครับ
รถก็วิ่งเข้าวิ่งออกใช้พื้นที่ตรงนั้นก็เลยเจาะไม่ลงเราก็เจาะให้4 เมตร เขาก็ไปดูงานพอดี
ครับ
ก็เลย ว่ารากฐานเรามั่นคงนะคะถ้า เราศึกษาในแง่ธรณีวิทยาพวกนี้
อืม
ประเทศไทยมีการสั่นไหวปีหนึ่งหลายพันครั้งแผ่นดินนะคะ
ครับ
มีการสั่นไหวคือทั่วโลกมีหมดแต่ว่าของเรามันจะอยู่ที่ 1-2 ริกเตอร์ไม่มากมายอะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในการสั่นไหว
ครับ
บ่อยๆเข้าก็จะมีการแตกรานได้อะไรได้แม่น้อยก็เลยทำระบบป้องกันไว้ให้เรียบร้อยเลยเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดรุนแรงเมื่อไหร่เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป
อืม อืม ครับ มันเป็นแต่ว่าก็เป็นมาตรฐานของ ส่วนมากเขาก็จะทำอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่นก
ทำอย่างนี้ค่ะแต่ว่าแม่น้อยนี่ทำหมดเนี่ยระเบียงน้อยๆอย่างเงี้ยห้องน้ำน้อยๆเนี่ยเจาะทุกต้นเลย
ก็เจาะเข็มหมดเลย โอ
เจาะเข็ม6
้
เมตร4 เมตรทุกต้นเลย
อืม
ไม่เว้นแม้แต่ต้นเดียวถ้าห้องมันระยะห่างกัน 4-5 เมตรเนี่ยแม่น้อยจะเจาะต่อหม้อกลาง
ครับ
หนุนกลาง หนุนคานกลางไว้เลยเจาะเนี่ยพวกนี้เจาะต่อหม้อกลางหมด
อืมต่อหม้อกลางด้วย
ใช่ค่ะเจาะให้หมดเลย คือเพื่อความแข็งแรง
เคยเห็นในคลิปแม่นกน้อยอยู่ครับ
ใช่
แล้วก็เผื่อ FC ที่ดูจะได้แบบว่ารู้ว่าแม่นกน้อยนี่คือว่าไปดูในคลิปแม่นกน้อยก็ได้คือเสาเข็มนี่แทบจะเยอะมากเยอะมากแล้วก็ลึก
ก็มีโทรสั่งถามเข้ามาว่าที่ดินให้ผ่อนยังไงนะคะเราก็ให้ผ่อนแค่เดือนละ 6,000 บาท
อืม
ไม่ใช่ให้ผ่อน10,000 20,000 30,000แต่ว่ามีลูกค้าบางท่านน่ะที่เราให้ผ่อน 6,000 เนี่ยผ่อนมาเป็นหมื่นกว่าคืออย่างเราให้ผ่อน4 12 4 48ก็คือ4 ปี
ครับ
ใช่ไหมให้ผ่อนเดือนละ 6,000 เนี่ยแต่ว่าไปเทงวดท้าย
อ๋อคนสุดท้าย
ค่ะ อันนี้พอไปเทงวดท้ายลูกค้าเขาก็ เอาหารเฉลี่ยออกมาเลยว่า48 เดือนส่งเท่าไหร่หมื่นกว่าบาทเขาส่งหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทแต่จริงๆเราให้ส่งแค่
ครับ
6,000 นะคะ ก็คือให้สบายๆแล้วก็ช่วงส่งเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปปลูกบ้านอยู่ได้
อ่าอันนี้คือสำคัญเนาะคนที่แบบว่า
เพราะว่าระบบ มัน
บางทีก็อยากมีที่อยู่อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะบางคนเขาก็ซื้อบ้านนอกดาวน์ไปตั้ง
อ่าสบายเลย
ค่ะ
แล้วแม่นกก็คือเน้นว่าเป็นมั่นคงของงานใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ ระบบน้ำดีมากด้วย
งานครึ่งนี้กว้างนะ
กว้างมาก
ปลูกสวนปลูกอะไรได้
ใช่ ก็3 เท่าของตัวบ้านท่านผอ.ที่ไปถ่ายเมื่อวานเนี่ยอันนั้น50 ตารางวาแล้ว 150ก็คือจะ
ครับ ครับ อืม จะ
มากขึ้นอีก
ใช่ใช่
นะคะเป็น3แปลงนะคะก็ สนใจก็ติดต่อผ่าน เจ้าของโครงการ
<laughs> ติดต่อมานะครับ
เจ้าของโครงการนะคะผู้ที่เป็นหุ้นส่วน
แล้วทีนี้ถ้าปลูกบ้านเดี๋ยวผมจะมาดูให้ <laughs> มาคอยดูให้
เพราะว่า อยากส่งเสริมอาชีพนะคะ FC ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล
ครับ ครับ ครับผม
นะคะอยากให้ ลุงเมย์ลุงเหน่งมีอาชีพนะคะซึ่งสามารถที่จะทำได้หลายอย่างนะคะเราเป็นยูทูบเบอร์ก็สามารถที่จะถ่ายรูปแบบงานของเราส่งให้ FC ดูได้นะคะที่ทำอย่างนี้อยากให้ลูกๆมีอาชีพไม่ได้หวังจะมารวยตรงนี้หวังให้มาช่วยหาเงินนะคะแม่น้องน้อยเลยตรงนั้นแล้ว
ครับ ครับจริงๆนะจริงๆนะคือพวกเราที่มาที่นี่เนี่ย
เลยตรงนั้นแล้ว ค่ะ
เมย์นะเขาอยากจะมาขอแม่นกน้อยนะฮะ <laughs> มาเรียนรู้แม่นกน้อยก็เหมือนรู้ใจเลย
จริงๆไม่ใช่แค่ขอตอนมานี่จริงๆอธิษฐานจิตมาแล้ว
<laughs> อันนี้ไม่ได้พูดให้แม่นกน้อยฟังแต่ตอนมาเนาะ
<laughs> ใช
อ๋อ
เหมือนแม่นกน้อยจัดให้เลยอะ
่ ไม่แหละอธิษฐานจิตมาแล้วค่ะอธิษฐานบอกว่า แบบว่าก็อยากจะมา
มาดู
มาเอาพูดตรงๆก็คือมาพึ่งบารมีแม่นกมาทำงานด้วยเพราะว่ามีลูกเพิ่มสองคนนะคะปากท้องก็เพิ่มสองคนและในอนาคตถ้าลูกเข้าเรียนด้วยเราก็มองไปถึงจุดนั้นด้วย
เหมือนแม่นกมองออกเนาะ
ก็เลยได้คิดว่าเออมองแล้วว่าเออถ้าลู่ทางทำมาหากินที่มันมี option เยอะเราก็ควรจะมาที่เมืองใหญ่
อืม มาศึกษากับแม่นกน้อยก่อนเริ่มไป่ทีละนิดแล้วทีนี้เนี่ยพอเราคล่องอะไรเงี้ยเราค่อยไปเริ่มต้นที่
ๆใช
เริ่มต้นที่อำนาจเจริญทำได้นะคะก็มาดูตรงนี้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าทำได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่ามีความสามารถอยู่แล้วนะคะแต่ว่าให้มาดูเนื้องานจริง
อำนาจเจริญอืม ใช่ใช่ ครับ ครับ ดูในงานจริงก่อนศึกษาก่อน
ใช่ค่ะเนี่ย ขั้นตอนการทำงาน
ครับขั้นตอนการทำงานนี่เอกสารเนี่ยอย่างที่แม่นกพูดเมื่อกี้ว่าโอน
ค่ะ
ต่างจังหวัดได้ผมก็ไม่ทราบมาก่อนนะเพิ่งทราบเมื่อกี้นี่เอง
ค่ะ น้องที่อยู่ที่อเมริกาที่อยู่ติดหลังที่สองที่ติดกับเยอรมัน
ครับ
ที่โครงการ เขาก็ไม่ได้มานะคะเขาซื้ออยู่ที่อเมริกาซื้อบ้านอยู่อเมริกาแล้วมาซื้อบ้านแม่น้องน้อย
อื ม
เขาก็มอบอำนาจให้คุณแม่เขา มาดำเนินการทุกอย่างส่งเอกสารมาทุกอย่างมา
อ๋อ ครับ
ส่งเข้ามาที่ธนาคารธนาคารก็ดำเนินการแล้วก็ให้คุณแม่ดูแล
อืม
ก็เซ็นกันอยู่ที่ต่างประเทศ
เซ็นอยู่ที่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะอยู่อเมริกาเซ็นมาโอนให้คุณแม่ถือเอกสารมอบอำนาจไปดำเนินการได้เลย
อืม
คืออยู่ที่ไหนก็ดำเนินการได้หมด
ครับ
เพียงแต่ว่าในการปลูกสร้างเนี่ยเราจะต้องทำคลิปวิดีโอถ่ายทอดส่งไปให้ทุกวันว่าวันนี้ทำอะไรเหมือนที่แม่น้อยส่งให้ลูกค้าเยอรมันดูนะคะที่มาซื้อบ้านสองหลังพร้อมน้ำตกพร้อมอะไรก็จะส่งภาพ
ครับ อืม
นะคะให้ลูกค้าอย่างท่านอาจารย์ประภัยศรีสุโขทัยอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะส่งวิดีโอให้ดูทุกวันว่าเราทำอะไรกันแล้ว
ครับ มีน้อยเจ้าใน FC ที่จะแบบว่ากล้าที่จะถ่ายให้ลูกค้าดูขนาดนี้บางคนเขาจะอุ๊บอุ๊บอุ๊บแล้วก็
ค่ะ
<laughs> นี่อันนี้ไม่นกถ่ายให้ดูตลอดเลย
คือเราพูดอยู่เสมอกับเพื่อนร่วมงานเราว่า
ครับ
ทำอะไรก็ให้มีความเจริญ
อืม
มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อลูกค้าเพราะลูกค้าเป็นผู้ที่ให้เกียรติเราให้ความไว้วางใจถ้าเราทำดีมีความเจริญเราก็ก้าวหน้า
ครับ อืม
แล้วถ้าเราทำไม่ดีเราก็ไม่เจริญ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าทั้งต่อหน้าและลับหลังจะบอกเพื่อนร่วมงานทุกคนเลยว่าอย่าสุกเอาเผากินเพราะว่าคุณทำดีกิจการก็เจริญรุ่งเรืองทำไม่ดีผลเสียมันตามมาลูกค้าก็ไม่ซื้อนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ต้องทำให้ดีแล้วเราก็แช่งเขาด้วย
อืม
แช่งเขานะทำให้ดีถ้าทำไม่ดีคุณไม่เจริญเองนะ
ครับ
คุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณทำอะไร
อืม
นะคะให้ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์สำคัญที่สุดในชีวิตเรา
อืม
นะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ FC
ขอบคุณแม่นกมาก
มาเล่าสู่กันฟังค่ะ FC
เดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บไว้แล้วก็ส่งให้ลูกค้าดู
เรื่องงาน ค่ะ ค่ะ
<laughs>